สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระเครื่องวัดโบสถ์กันต่อนะครับ วันนี้จะเป็นพิมพ์พระปิดตาจัมโบ้นะครับ ของวัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ สร้างโดยพระปลัดผันนะครับ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อโดแล้วก็เกจิคณาจารย์มากมายเลยนะ ในช่วงยุคต้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาถึง สองพันห้าร้อยสาม นะครับ ก็จะสร้างราวๆเนี่ยครับ ครับมาชมพิมพ์แรกกันนะครับ อันนี้พิมพ์จัมโบ้ท้องอุนะครับ หลังจานครับ จะให้ชมกับเป็นพิมพ์ปิดตาปกตินะครับ ขนาดต่างกันมากมายเลยนะครับ ใส่มือเฉยๆยังคิดว่าพระองค์ไม่ใหญ่แต่เมื่อเทียบกับพระปิดตาทั่วไปนี่ถือว่าใหญ่มากครับ พระใหญ่ข้อดีก็คือจะได้ความคมชัดนะครับ จะได้ความคมชัด องค์นี้จะเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นพิมพ์ท้องอุ มีนิ้วมือนะครับ จะมีด้วยกันหลายๆพิมพ์นะครับ ก็จะมีทั้งมีนิ้วและไม่มีนิ้ว สะดือกลม สะดือเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็หลายๆแบบนะครับ แต่ว่าที่เราเล่นกันในกลุ่มและชมรมอนุรักษ์พระเครื่องหลวงพ่อโตวัดโบสถ์เนี่ย เล่นกันก็คือ จะเป็นหลังจานเท่านั้นนะครับ จานก็จะมีหลายแบบ อันนี้เราเราเรียกว่าจานสี่แถวนะครับ ก็จะนับแถวลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็ให้ชมกันทีละองค์นะครับ ดูเนื้อหานะครับ ดูยันนะครับ พระวัดโบสถ์โดยพระปลัดผันเนี่ย จุดเด่นก็คือความคมชัดความสวยงามนะครับครับ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ อันนี้ก็อยู่ในยุคต้นๆเลยครับ จะเป็นเนื้อผงคุกลัก อันนี้เรียกว่าหลังจานยันพระควัมนะครับ พระควัมปติ ก็คือพระปิดตานั่นเองครับ ก็จะมีจานเป็นเอกลักษณ์เลยครับพิมพ์นี้ อันนี้จะเป็นมีนิ้วนะครับ แต่ไม่มีสะดือครับ ก็คือเป็นสะดือขว้างนะครับ เดี๋ยวจะให้เทียบกับองค์นี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ องค์นี้สะดือจะมีอุ องค์นี้สะดือไม่มีอะไรครับ ครับ แต่เป็นพระที่พิมพ์เดียวกันนะครับ ด้านหน้า นี้เป็นด้านหลังนะครับ ดูลายมือนะครับ พระปลัดผันนี่ท่านเป็นคนลายมือสวยมากครับ จานได้สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อหามวลสาร องค์นี้จะมีรอยบิ่นนิดนึงนะครับ พระหกสิบกว่าปี เนี่ยครับ ว่ากันว่าใส่มวลสารของพระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมแตกหัก ท่านก็ได้นำมวลสารมาผสมรวมกัน โดยเฉพาะนะครับ มวลสารของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ที่ท่านได้ไปศึกษาแล้วก็เป็นครูสอนบาลีที่ชลบุรีนะครับ ท่านก็มีความสนิทสนมกับหลวงพ่อปานวัดเครือวันแล้วก็เจ้าคุณวิเชียร ท่านก็ได้รับแบ่งปันนะครับ ผงวิเศษของหลวงพ่อแก้ว ท่านก็เลยนำมาฝนแล้วก็ผสมรวมกันด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเสน่ห์ของวัดโบสถ์นะครับ เสน่ห์ของปิดตาเมืองชลนะครับ และหลายวัดก็จะได้แบ่งปันผงวิเศษของหลวงพ่อแก้ว อันเป็นที่เลื่องชื่อนะครับ ทำให้ผู้คนสนใจแล้วก็ใฝ่หากันนะครับ พระปิดตาเมืองชล อ่า พิมพ์ต่อไป องค์นี้เนื้อออกจะน้ำตาลนะครับ เนื้อจะเป็นสีน้ำตาล อันนี้จะเป็นจานห้าแถวนะครับ จานห้าแถว องค์แรกจะเป็นจานสี่แถว ตัวจะใหญ่กว่า อันนี้จานห้าแถว เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นสะดือใหญ่ครับ เป็นก้อนเลยนะครับ มีนิ้วเหมือนกัน ก็จะมีแบบทั้งมีนิ้วมือและไม่มีนิ้วมือนะครับ แต่ของผมมีนิ้วทุกองค์ครับ เนี่ยครับ มวลสาร เนื้อหา เนี่ยครับ ก็จะใส่ทั้งผงธูป ทั้งผงอิทธิเจพุทธคุณปัทมังต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมาย ดูลายมือครับ จานนี่คมครับ เขียน ทีเดียวนะครับ เพราะท่านเป็นครูสอนบาลีด้วยนะครับ พระปลัดผันเนี่ย ทำให้ท่านอ่านเขียนบาลีเนี่ย ได้คล่องนะครับ ท่านก็เลยเขียนได้สวยมากครับ ไม่มีติดไม่มีขัดเลย นะครับ เป็นพิมพ์ที่น่าเล่นนะครับ เป็นพิมพ์ที่น่าเล่นมาก พิมพ์จัมโบ้นี่เป็นพิมพ์ที่น่าเล่นสำหรับคนที่ ชอบพระ ที่เอาไว้แฝนองค์ใหญ่ๆ องค์นี้ แฝนแล้วมีจุดเด่นมากเลยนะครับ เพราะว่าพระสวย อายุพระก็ หกสิบ ปีบวกลบ หกสิบ บวกนะครับ ไม่มีลบ หกสิบ บวกบวกอยู่แล้ว นะครับ ให้ดูด้านหลังเทียบกัน อ่า องค์กลางก็จะเป็นพิมพ์พระปิดตาพิมพ์ปกติครับ จัมโบ้ก็จะใหญ่หน่อยครับ นี่ครับ ผมเน้นย้ำนะครับว่าทางชมรม ของ ของเราเนี่ยก็จะเล่น หลังจาน ลายมือ แบบนี้เท่านั้นนะครับ ลายมือมาตรฐานเป็นเอกลักษณ์ ลายมือสามารถแกะพิสูจน์กันได้ครับ จะกี่องค์กี่องค์แกะพิสูจน์กันได้ ถ้าลายมือไม่เหมือน เราก็ไม่เล่นนะครับ เนี่ยครับ มีเก๊นะครับ จัมโบ้นี่ก็มีเก๊เยอะนะครับ แล้วก็จะมี จานเนี่ยที่ใกล้เคียง แต่ว่าให้สังเกตเส้นความคมชัดนะครับ เนี่ยครับ หนึ่งดูเนื้อดูพิมพ์ สุดท้ายดูที่จบที่จานครับ จานจะต้องเป็นเส้นเล็กๆบางๆคมๆนะครับ เส้นใหญ่ๆนี่ก็ ให้ระวังไว้ก่อนครับ ถ้าจานเส้นใหญ่ๆกว้างๆป้านๆเนี่ยให้ระวังไว้ก่อนครับ เนี่ยครับ องค์นี้เนื้อเนื้อจัดมากครับ เนื้อจัดมาก จะเป็นยุคต้นนะครับ ยันหลังยันพระภวัมปติ ก็จะเป็นยุคต้นสุด ของพระปลัดผัน อยู่ในช่วงปี ศูนย์สาม เนี่ยนะครับ ที่ท่านเริ่มสร้างพระปิดตาครั้งแรก ก็คือพิมพ์ถอดหลวงพ่อแก้ว นะครับ จากนั้นท่านก็เริ่มสร้างมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ดูด้านหน้ากันครับ ดูเนื้อหานะครับ เนื้อคุกลักค่อนข้างจัดนะครับ ไอ้พวกจุ่มลัก หนาๆ มีทองเนี่ยก็ ดูยากครับ เล่นกันก็ระวังกันให้ดีนะครับ ถ้าเห็นเนื้ออย่างนี้คือจบสุดครับ มันเห็นทั้งเนื้อจริง เห็นทั้งรอยจานจริงนะครับ เห็นทั้งมวลสารจริง ไอ้พวกจุ่มลักหนาๆ แล้วก็ยิ่งมีทองด้วยเนี่ย ต้องดูเป็นพิเศษเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะไม่ค่อยเล่นลักหนาๆ แล้วก็ทองหนาๆครับ มันเป็นอะไรที่ดูยากครับ เพราะว่าถ้าถอดพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ย มัน ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นเนื้อพระ เราไม่เห็นเนื้อพระ บางทีก็เป็นพระแท้เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ เนื้ออย่างเงี้ย บางทีอยากจะได้ราคาก็เอาไปทำลัก เอาทำทองใหม่ ก็มีครับ ทองเก่าก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีทองเก่า แต่ออกจากวัดเนี่ยถามคนเฒ่าคนแก่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นนะครับ แต่หลังจากที่ได้ไปแล้วเนี่ยก็ไปทำกันเลยอ่ะก็มีครับ ก็มีครับ มีเยอะด้วยครับ ก็ ก็ถือว่า เป็นลักทองเก่า อันนั้นก็ ก็ ก็เล่นกันอยู่นะครับ แต่ไอ้ที่ไม่เล่นนี่ก็คือว่าไอ้ลักใหม่ทองใหม่ จานไม่ใช่ พิมพ์เบอร์เบอร์นะครับ อันนี้ไม่เล่นนะครับ ให้ดูเนื้อหาอีกทีครับ ก็จำเนื้อไว้แม่นๆนะครับ เนี่ยครับ อย่างหลายๆคลิปที่ผมเคยลงไปเนี่ย พระปิดตาวัดโบสถ์ จุดเด่นเลยก็คือว่า ก็จะมีลัก จะเป็นลัก ที่ติดองค์หลวงพ่อโตลักเก่า หลวงพ่อโตเนี่ยมีอายุ สองร้อย ปีแล้วนะครับ ปัจจุบัน ก็จะมีการบูรณะ เมื่อ หกเจ็ดสิบ ปีก่อนเนี่ย เขาจะนำลักที่แปะที่ปิดทองหลวงพ่อโตเนี่ยครับ ก็ลงรักปิดทององค์หลวงพ่อโตเนี่ยเขาจะขูดออกมา แล้วจะเอามวลสารนั้นนะครับ มวลสารนั้นแหละ เพราะว่ามีอายุเป็นร้อยปีนะครับ ที่ติดกับหลวงพ่อโตมาเนี่ย เอามาผสม ในพระสมเด็จแล้วก็ปิดตาของวัดโบสถ์หลายๆพิมพ์ หลายๆคลิปที่ผมลงไปว่า ดูเนื้อง่ายๆเนี่ย ถ้าเห็นลักเห็นทองหลวงพ่อโตของของพระองค์นั้นเนี่ย ดูขาดเลยครับว่าเป็นพระวัดโบสถ์ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อขาวๆอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะมองเห็นง่ายหน่อย แต่ถ้าจะเป็นเนื้อคุกลักสีดำๆเข้มๆอย่างนี้ก็ มองยากนิดนึง แต่ก็มีให้เห็นนะครับ ก็มีให้เห็น แต่ว่าอย่างเงี้ย ก็จะมองเห็นผงขาวๆเนี่ย เนี่ยครับจะเป็นพวกผงสมเด็จผงหลวงพ่อแก้วเนี่ยแต่เราเห็นเม็ดขาวๆอย่างเงี้ยครับ เป็นเม็ดละเอียดนะครับเพราะว่า ท่านใช้เครื่องบดยานะวัดโบสถ์เนี่ยมีตำราเก่ามีตำรายาเก่านะครับมีเครื่องบดยาหลายเครื่องนะครับสมัยก่อน เครื่องบดมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายมีตำรานะครับ ท่านจะใช้เครื่องบดยาครับ ฉะนั้นเม็ดมันก็จะละเอียดยิบมากเลยครับ จะไม่ค่อยมีเม็ดโดดๆนะครับโดดๆนี่ก็จะเป็นพวกโรยแร่โรยทองโรยไอ้พวกโรยเนี่ยถึงจะเป็นเม็ดโดด แต่ถ้าสมมุติว่า ผสมกับเนื้อพระเนี่ย สังเกตว่าพระแท้วัดโบสถ์เนี่ย จะเป็นเม็ดละเอียดนะครับ เนื้อจะแน่นเนียนมากเลยครับเพราะว่าใช้เครื่องบดยาแล้วก็ใช้ครกตำ ด้วยครับตำแบบละเอียดเลยบดแบบละเอียดเลย เนี่ยครับแล้วก็ความคมชัดนะครับขอบ จุดเด่นของพระปลัดผันก็คือการเก็บขอบ นะครับพระของท่านเนี่ยจะเก็บขอบเรียบเรียบร้อยมาก จะไม่มีขอบเบอร์ขอบซ้อนสังเกตดูครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดตายในการดูของ พระวัดโบสถ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์จัมโบ้ นะครับดูจุดนี้ก็ได้ครับดูงานครับ การเก็บขอบของท่าน จะเรียบร้อยนะครับงานจะเรียบร้อย กี่องค์ก็ก็ต้องเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ หรือเป็นยุคท้ายๆอาจจะมีลูกศิษย์มาช่วย นะครับงานก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยอย่างนี้ครับแต่ยุคต้นๆเนี่ยดูได้เลยครับงาน งานขอบเนี่ย จะเรียบร้อยมาก เพราะว่า ท่านสร้างเองทั้งหมดนะครับในยุคต้น ท่านจะสร้างเองทั้งหมดเพราะฉะนั้นท่านจะค่อยๆทำไปทีละองค์สององค์ทำไปเรื่อยๆครับไม่ได้ทำเป็นวาระใหญ่ๆไม่ได้ทำเป็นล็อตใหญ่ๆท่านจะทำเรื่อยๆพระของท่านมีหลายพิมพ์ก็จริงนะครับแต่จำนวนเนี่ยไม่ได้มีมากมายนะครับ จำนวนมีไม่มากนะครับแต่พิมพ์เยอะ เนี่ยครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกัน ต่อไปนะครับ ก็จะหา วัตถุมงคลของวัดโบสถ์ มาแลกเปลี่ยนความรู้มานำเสนอกันให้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ